สนับสนุนโดย Ausiris Futures โทร 026335299
เริ่มต้นกันที่ Set50 U14 นะครับพูดคุยกันกับทางด้านของคุณจรณเวทศักดิ์ศรีจาก Ausiris Futures ครับคุณจรณเวทสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภัทรดลครับ
ครับผมวันนี้ประเมินยังไงดีครับดูเหมือน Set50 U14 ก็จะอยู่ที่ประมาณโซน 1,020 จุดนะครับระหว่างวันวันนี้มีแรงเทขายลงไปทำจุดต่ำสุดประมาณ 1,015 จุดด้วยการที่มีแรงซื้อกลับเข้ามาระหว่างวันตรงนี้ให้คำแนะนำยังไงกับนักลงทุนดีครับ
ครับต้องบอกว่าแนวโน้มหลักนะฮะของตัว Set50 Index นะโดยภาพเนี่ยของเราก็ยังคงทิศทางเป็นของขาขึ้นเหมือนเดิมนะแต่ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะจะเห็นอาการSet50 เนี่ยเคลื่อนไหวแบบ sideway ออกข้างนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากแนวโน้มหลักยังเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในการเทรดภายในวันเนี่ยเราก็ยังเน้น bias ฝั่ง long นะโดยจุดที่จะเข้าซื้อได้นะสำหรับ CDU เนี่ยมีอยู่2จุดครับจุดแรก 1,015 จุดนะจุดที่2 1,000 กับอีก 10 จุดนะครับตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับสำหรับวันนี้แล้วนะแล้วถ้าสมมติว่ามีโอกาสย่อมาน่าจะเป็นจังหวะในการเข้า long position นะครับในขณะที่เป้าหมายทำกำไรนะบริเวณแนวต้านครับ 1,020 ไปถึง 1,025 จุดครับ
ผมก็คือเป็นการลงทุนตามกรอบแคบๆนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับคุณจรเวทครับประเด็นหนึ่งก็คือตัวของ future อยากให้ช่วยเสริมให้กับคุณผู้ชมหน่อยนะครับมีการ short สุทธิโดยกลุ่มของนักลงทุนต่างชาติเป็นวันที่ 2 วันที่ 3 แล้ว ตรงนี้จะทำให้ทางด้านของการเคลื่อนไหว Set50 เองมี upside ที่จำกัดลงไหมครับ
ครับต้องบอกว่าการที่เราเห็นนะฮะนักลงทุนต่างชาติเนี่ยมีสถานะ short เนี่ยสุทธิเนี่ยนะฮะก็อาจจะทำให้ตัว Set50 นะผลักดันไปในส่วนของข้างบนนะฮะได้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะจะประกอบกับนะตอนนี้นะฮะตัว Set50 นะฮะถ้าดูทางเทคนิคแล้วเนี่ย ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะเขาเคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างใกล้กับแนวต้านทางด้านบนที่เป็น Channel Trend Line นะจะสังเกตเห็นว่าคอเคอยู่ตรงนั้นนะก็ยังไม่สามารถเบรกขึ้นไปข้างบนได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพนะตอนนี้เราอาจจะหากำไรภายในวันการเล่น
ครับ
day trade ภายในวันเนี่ยค่อนข้างน้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
กลยุทธ์ในส่วนของ trend trade นะฮะถ้าใครมีก็ยัง
ครับ
ทนถือต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับผมมาสรุปอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับ Gold Future ครับล่าสุดก็มีแรง rebound กลับเข้ามานะครับหลังจากหลุด 1,300 ล่าสุดยืนได้ 1,304 เหรียญนะครับประเมินยังไงดีครับ
ครับสำหรับทองคำเองนะฮะ ช่วง 2 วันที่ผ่านมามีอาการ rebound ขึ้นมานะและตอนนี้เนี่ยล่าสุดเลยอยู่ที่บริเวณ 1,304 เหรียญไปจนถึง 5 เหรียญนะก็ต้องบอกว่าถ้าสมมุติว่าการเทรดในระยะสั้นดูนะตอนนี้ต้องบอกว่ามาเผชิญกับแนวต้านแรกนะคือ
ครับ
1,305 เหรียญแนวต้านถัดไปคือ 1,315 เหรียญนะครับในขณะที่แนวรับอยู่ที่ 1295 1285 ณภาพตรงนี้เนี่ยนะฮะในส่วนของทองคำเองเนี่ยเราก็ยังมองให้เทรดตามกรอบเหมือนเดิมนะ
ครับ
ในส่วนของนักลงทุนที่เทรดแบบ trend trade ตอนนี้เนี่ยอาจจะหยุดพักซะก่อนนะเพราะว่าภาพใหญ่ time frame ในระดับ weekly เนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเทรดแบบ
ครับ
trend trade ซึ่งใช้ time frame แบบ daily นะตัวนี้เราให้หยุดพักก่อนและหันมาเทรดแบบ
ครับ
day trade เล่นตามกรอบภายในวันนะ
ครับผม
อยู่ที่ว่าราคาทองนะฮะจะไปอยู่ทางฝั่งด้านบนก่อนหรือฝั่งทางด้านล่างก่อนแล้วเราค่อย
ครับ
take position ครับผม
ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ นี่คือการสรุปนะครับ เดี๋ยวมาสรุปกลยุทธ์กันเล็กน้อยครับ Set50 U14 หากคุณผู้ชมลงทุนอยู่นะครับ จากสัญญาณที่มีการ short สุทธิโดยนักลงทุนต่างชาตินะครับ Set50 U14 กลยุทธ์สำหรับวันนี้แนวรับ 1,015 ถึง 1,010 จุด แนวต้าน 1,020 ถึง 1,025 จุดนะครับ ตรงนี้เป็นภาพที่สะท้อนมาจากดัชนี Set50 Index Future ไปทดสอบ high แล้วไม่สามารถผ่านได้ upside ด้านบนยังคงจำกัด ในขณะที่ทางด้านสัญญาณทองคำนะครับมีการเลี้ยงตัวกลับขึ้นมาหลังจากที่หลุดแนวรับ 1,300 ไป กลยุทธ์เป็นการเก็งกำไรในกรอบแคบๆตรงนี้นะครับ แนวรับ 1,295 ถึง 1,285 แนวต้าน 1,305 ถึง 1,315 เหรียญ และคุณผู้ชมที่อยากเปิดมุมมองการลงทุนนะครับ เดี๋ยวมีงานสัมมนาดีๆ เช่นเคยจาก Ausiris Future นะครับ เริ่มโดยงานแรกครับ ทางด้านของ Position Trading โดยคุณลุงฉลกนะครับเสาร์ที่ 19 กรกฎาคม บ่ายโมงถึง 5 โมงเย็นสามารถร่วมรับฟังกันได้ ในขณะที่หากคุณผู้ชมอยากจะไปเปิดมุมมองสู่การลงทุนในตลาดตราสารอนุพันธ์นะครับ หรือว่าทางด้าน TFEX ซื้อง่ายขายคล่องกับ Mini Set 50 Index Futures วันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคมนะครับ ติดต่อกันเลย 9 โมงถึงเที่ยงนะครับ โดยทางด้านของคุณจรณเวทศักดิ์ศรีแขกที่มาให้คำแนะนำกับนักลงทุนอย่างคุณผู้ชม จะมาให้มุมมองนะครับกับกลยุทธ์การลงทุนสำหรับตลาดที่มีการผันผวนในช่วงสั้นๆนี้ สนใจ 2 งานสัมมนาสามารถติดต่อได้นะครับที่ 02 นะครับ ขออภัยครับ 053 233 116 นะครับ สามารถติดตามได้นะครับ แต่ว่าสัมมนาอันที่ 2 ก็จะไปจัดกันถึงจังหวัดเชียงใหม่เลยที่ร้านข้าวเม่าข้าวฟ่างนะครับ ก็สามารถติดตามได้ โดยไปดูรายละเอียดอย่างชัดเจนได้ที่ www.osiris นะครับ เข้าไปดูเว็บไซต์ของ Ausiris ได้เลยครับ และนี่คือทั้งหมดครับที่นำมาฝากกันผ่านทั้งช่วงของ Market Wrap ในวันนี้นะครับ ติดตามกันใหม่บ่าย 2 วันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ